ภายในงานพระรวี ธัมมฐิโต ท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บทขออภัยค่ะสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายอุปกรณ์ โสตทัศนูปกรณ์ โดยมีกัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรขวัญนภิส บูเกรน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร สังวร และกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายบอสตัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญสุขพิมาน โดยมีกัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรขวัญนภิส บูเกรน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธีทั้ง 5 คณะ และคณะเจ้าภาพ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน จะได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายวัดพระธรรมกายมินเนโซตาได้จัดปฏิบัติธรรมและฟังธรรมะใสๆยามบ่าย ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระทรงพล ธรรมโสภโน นำทุกท่านสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี ปฏิบัติธรรม และแสดงธรรมกับสาธุชน ในหัวข้อเรื่อง ญาณทัศนะที่แม่นยำของคุณยาอาจารย์ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำการปฏิบัติธรรม โดยให้หมั่นมีความเพียรในการนั่งสมาธิ ด้วยหลักสติกับสบาย เพื่อเข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆ